สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอ่อ Natty Delivery หายไปนานมากเลยนะคะ ตอนนี้แทบจะไม่ได้ Delivery อะไรเลยนะคะ เอ่อ ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ ช่วงที่เรา เอ่อ ทำงานประจำแล้วก็ไม่มี ไม่ได้มีเวลา เอ่อ ไปส่ง เอ่อ สินค้าใดๆใช่ไหมคะ ก็เกิดอาการเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็คือจอดรถทิ้งไว้ เอ่อ ประมาณเดือนหนึ่ง แล้วทีนี้ <laughs> แบตเตอรี่เล่นงานอีกแล้วค่ะ คือแบตหมดค่ะ ตอนนี้ก็จะต้องรอให้ อ่า ช่างมาจัมแบตอีกแล้ว แล้วก็จะต้องมีจ่ายต่อเนื่องไปเรื่องของช่างมาเปิดประตูรถให้ด้วยค่ะ อืม อันนี้เราก็เลย <laughs> เครียดเลย เพราะว่า <laughs> เงินเดือนประจำก็ไม่ได้เยอะอะนะคะ แล้วต้องมาจ่ายค่า เอ่อ เรื่องที่ไม่คาดฝันแบบนี้อีก เพราะว่าเราอะตั้งใจว่าเราจะ เอ่อ สตาร์ทรถแล้วก็วิ่ง อ่า ไปทำ เอ่อ งานรับส่งของช่วงหยุดสงกรานต์อยู่แล้วนะคะ แต่ว่า เอ่อ แบตดันมาตายก่อน <laughs> อันนี้คือจังหวะนรกใช่ไหมคะเพื่อนๆ <laughs> โอเคค่ะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ เอ่อ อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะคะว่า เอ่อ ตอนเนี้ย เอ่อ มีเหตุการณ์ ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเราทำงานที่เราทำงานประจำนะคะ อยู่บนตึกสูงค่ะ ชั้นที่ ยี่สิบเจ็ด <laughs> คือตอนนั้นใช่ไหมคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย อ่า เราก็ อ่า เราจำได้เลยค่ะว่าเราอะเพิ่งจะทานข้าวกลางวันเสร็จนะคะ แล้วก็กำลัง อ่า เริ่มทำงานช่วงบ่ายประมาณบ่ายโมงยี่สิบ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็รู้สึก เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆเราเวียนหัวขึ้นมาเวียนหัวมากเลย แต่ว่ามันเหมือนกับตึกมันไหวค่ะ ตึกมันไหว แล้วทีเนี้ยเราก็มองลงไปที่ มองลงไปที่กระจกใช่ไหมคะ เพราะว่าเรานั่งติดกระจกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เห็นว่า เอ๊ะ ทำไมตึกมันโคลนเคลน โคลนโคลงเคลงแบบนี้นะ <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ เอ่อ ทาง supervisor ของเรานะคะ เขาก็ไวมากเลยนะคะ แล้วเขาจะ เขาก็ตะโกนขึ้นมาว่าวิ่ง เราก็เอาแล้ว <laughs> คว้าได้แค่สองอย่างเองค่ะ ก็คือของมีค่าที่ติดตัวนะคะ กระเป๋าสตางค์มือถือ นอกนั้นคว้าอะไรไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็วิ่งลงไป ยี่สิบเจ็ด ชั้นนะคะ แล้วก็คือเหมือนกับช่วงแรกที่กำลังจะวิ่งลงไปเหมือนกับเขาแย่งกันลงนะคะ บางคนก็ไม่ได้ใส่รองเท้าลงมานะคะ บางคนก็ร้องไห้ บางคนก็เหมือนจะเป็นลมต้องให้เพื่อนหิ้วปีกสองข้างอะค่ะ นึกสภาพนะคะ กว่าจะลงไปถึงชั้นล่างนี่คือ คือเราภาวนาทุกนาทีเลยอะค่ะว่า ขอให้รอด ขอให้ รอด ขอให้รอด แบบนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเกิดมาไม่เคยเจอน่ะค่ะ ไหวแรงขนาดนี้เนาะ นั่นแหละค่ะ ก็ เอ่อ ในที่สุดก็รอดชีวิตนะคะ ลงไปถึงชั้นล่างได้อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไปรวมตัวกันตรงด้านข้างของอาคารน่ะค่ะ ก็คือตอนแรกเราก็ลงไปแล้วก็ เอ่อ รออยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งอะนะคะ ซึ่งวิ่งไปเจอกันโดย โดยบังเอิญน่ะค่ะ ก็ อ่า ไปรอห่างจากตึกมาประมาณสัก อ่า ร้อย เมตร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อ่า ปรากฏว่าก็มี อ่า ทางซุปเขาก็บอกว่า เนี่ยให้ไปรวม ก ตัวกันตรงนี้นะ เราก็เลยไปรวมตัว ใช่ไหมคะ แล้วก็ อ่า ไป ๆ มา ๆ ก็รอไปรอมารอจน อ่า บ่าย สาม บ่าย สี่ อะค่ะ ถึงจะได้เคลื่อน แล้วก็ อ เอ่อ คือ แล้วก็เดินดันไปเจอ เอ่อ ผู้จัดการ ใช่ไหมคะ ผู้จัดการก็เลยแบบว่า เออ โอเค เอ่อ เดี๋ยวกลับไปด้วยกันก็ได้นะ เดี๋ยวไปส่ง เอ่อ จะได้เหมือนกับตอนเนี้ยคือไม่มี ไม่มีรถเมล์เลย แล้วก็ Airport Link รถไฟฟ้าปิดหมด เงี้ยค่ะ ก็ อะ ก็เลย เอ่อ แล้วก็ แล้วก็รถติดมากเลยนะคะ กว่าจะไปถึงนี่คือ ก็ขับรถไปสักระยะหนึ่ง ใช่ไหมคะ แล้วก็ เอ่อ รถมันติดมากไปทางเลียบด่วน อ่า รามอินทราน่ะค่ะ แล้วก็ ก็เลยต้องไปแวะ อ่า เข้าห้องน้ำ แล้วก็ อ่า หา อ่า ของกินนิดหนึ่ง เพราะว่าตอนนั้นมัน สองทุ่ม แล้วอะค่ะ ก็เลยแบบว่า คือทั้งเหนื่อยทั้งหิวอะนะคะ นั่นแหละค่ะ อ่า แล้วก็ อ่า หลังจากนั้นก็ ก็เลยแยกย้ายนะคะ เพราะว่า อ่า เขาก็มาส่งเราตรงที่ อ่า เส้นลาดพร้าวน่ะค่ะ ซึ่งรถเมล์ค่อนข้างจะเยอะ สาย แปด อะนะคะ เราก็เลยกลับถึงบ้านเกือบ สี่ ทุ่มค่ะคืนนั้น แต่เราได้ยินว่า คือคืนวันที่ ยี่สิบแปด น่ะค่ะ ต่อ ยี่สิบเก้า คนเดินกลับบ้านเยอะมาก <chuckles> คือแบบโกลาหลทั้งเมืองเลยค่ะกรุงเทพ อย่างเงี้ยน่ะค่ะ ค่ะ เพื่อน ๆ เจอเหตุการณ์อะไรกันบ้าง เล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ ยังไงขอบคุณค่ะ